ไปดูเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้ากันบ้างนะคะ ตอนนี้คือที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงหัวหินค่ะ ก็มีผู้ประกอบการประมาณ ยี่สิบ รายนะคะ ไปร้องนะคะว่าตอนนี้มีการลุกล้ำพื้นที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็อยู่แถวตรงสะพานปลาศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ ตรงในอำเภอหัวหินเลย ซึ่งมีการไปร้องเรียนนะคะว่าเกิดการลุกล้ำพื้นที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่มีศาลมีคำสั่งให้เจ้าของกิจการร้านค้าริมชายหาดหัวหิน สี่สิบ หลังรื้อถอนอาคารบ้านเรือน รวมทั้งสิ่งลุกล้ำที่เข้าไปในชายหาดและพื้นที่สาธารณะทั้งหมดล่าสุดนะคะเจ้าของสาธารณะขอโทษนะคะสถานะประกอบกิจการร้านอาหารบ้านพักร้านตัดเสื้อริมชายหาดหัวหินตั้งแต่บริเวณสะพานปลาศาลเจ้าแม่ทับทิมกว่า ยี่สิบ รายค่ะเดินทางมายื่นหนังสือคัดค้านขอความเป็นธรรมต่อพันจ่าอากาศเอกเรืองเดชสิทธิชัยผู้อำนวยการฝ่ายนิติการเทศบาลเมืองหัวหินนะคะเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีที่หน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้ไปรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ลุกล้ำแล้วทั้งหมดบางส่วนก็มีคำสั่งของศาลพิพากษาและก็ยกฟ้องไปแล้วส่วนอีกเก้ารายที่ศาลพิพากษาให้เสียค่าปรับจนกว่าจะรื้อถอนบางรายก็มีการแจ้งต่อเทศบาลเมืองหัวหินว่ายินดีรื้อถอนแต่ขอผ่อนผันเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ
ค่ะคือพอศาลมีคำสั่งให้รื้อถอนนะคะชาวบ้านหลายคนเจ้าของกิจการที่ทำร้านค้าตรงริมหาดหัวหินมานานแสนนานหลายปีแล้วเขาก็มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างท่านหนึ่งค่ะชื่อว่านายหัตถยาหิขานะคะเป็นเจ้าของอาคารริมหาดหัวหินพร้อมกับเจ้าของอาคารอีกคนหนึ่งนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้องร้องขอความเป็นธรรมต้องยื่นเอกสารประวัติความเป็นมาในอดีตให้ทั้งภาครัฐให้ท้องถิ่นทราบข้อมูลให้ถูกต้องมากที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะยังไม่มีภาครัฐเข้ามาชี้แจงทำความเข้าใจส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเขาอยู่กันมาตั้งแต่ที่ไม่มีถนนนเรศดำริยังไม่มีการจัดตั้งเทศบาลเมืองหัวหินซะด้วยซ้ำส่วนใหญ่อาชีพเดิมก็คือทำประมงแล้วพอความเจริญเข้ามาก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาทำมาค้าขายอยู่แถวๆนั้นนะคะถ้ารื้อถอนก็ไม่ได้ต่อต้านแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือมองว่าควรเปิดโอกาสให้ชี้แจงบ้างบางส่วนยังอยากมีบ้านเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยเพราะว่าก็อยู่กันมานานแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะมีรายงานบอกว่าผู้ประกอบกิจการในพื้นที่ชายหาดหัวหินบางส่วนเขาจะไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วก็รวมไปถึงศาลปกครองด้วยขอความคุ้มครองเพราะว่าบางส่วนศาลพิพากษายกฟ้องไปแล้วนะคะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังต้องให้รื้อถอนอีกค่ะ
นั่นเพราะว่า
คิดว่าเราไม่มีที่ทำกินนะอันนั้นเป็น
ธนารักษ์เขาก็สอบถามเรามาแล้ว
อืม
ที่หากินของเราอ่ะ
ครับ
ธนารักษ์เขาสอบถามเขามาแล้วแล้ว
เราก็ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอม
ก็องค์การสุขภาก็ทำหนังสือมาถึงเรา
ครับ
แล้วเราอยากต้องการยังไงบ้างครับ
แล้วว่า การ
เราคือความต้องการของเราพวกเราทุกคนอ่ะ
การที่มีการก่อสร้างนั้นเป็นเป็นการดำเนินการโดยภาคเอกชนที่เขาให้เช่า
ถ้าด้านหลังของเราถ้าทุกล้ำน่านน้ำไป
ส่วนที่ว่าภาคเอกชนเนี่ย
เรายอมให้ตัด
ครับ
เหลือแต่บ้านเดิมไว้
พอเช่าที่ดินเขาเช่าเฉพาะที่ดินนึกออกไหมฮะ
เพราะ
ในการก่อสร้างเนี่ยเขาก็ต้องทำถูกต้องตามกฎหมายที่
เพราะเป็นบ้านเดิม
หาบ้านเดิม
มีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่อง
ที่
อืม
ของบริษัทเอกชนและที่ต้องมาดำเนินการยื่นขออนุญาตกับเราเอง
เราอยู่ อยู่แต่อันแต่ออกมาเราเราเกิดที่นั่นอ่ะ เราขอบ้านเดิมไว้ทุกคนก็ต้องการแบบนั้น
ถ้าการดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างอาคารของเรา
อันนี้คือในฝั่งของชาวบ้านที่ทำกิจการอยู่แถวๆนั้นนะคะแต่อีกด้านหนึ่งเป็นฝั่งของทางการค่ะคณะกรรมการตรวจสอบดำเนินการบุกรุกชายหาดบริเวณสะพานปลาจนถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งจากอำเภอหัวหินมีเทศบาลเมืองหัวหินรวมอยู่ด้วยมีตัวแทนจากสำนักบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือหลายฝ่ายนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประชุมกันแล้วหลายครั้งเดี๋ยวจะสรุปข้อมูลทั้งหมดยื่นหนังสือคัดค้านเจ้าของกิจการต่างๆอีกทีนึงค่ะเสนอไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอความเห็นชอบในการดำเนินการขั้นต่างๆต่อไปแล้วหลังจากนี้ต้องเชิญฝั่งผู้ประกอบการมาชี้แจงด้วยนะคะแล้วก็รับฟังทำความเข้าใจกันในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็น่าจะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะส่วนหนึ่งบอกยอมแล้วที่จะมีการรื้อถอนแต่ขอเวลาผ่อนผันหน่อยอันนี้ก็มีการประชุมหารือเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะว่าจะตกลงกันอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ